ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนล อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาคำนวณสูตร10บนตัวเดียว ให้สมาชิกได้รับชมกันหลังจากที่สมาชิก ดูหลักร้อยบน เทียบชน2สูตรไปแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ดูหลักหน่วยบนเทียบชน2สูตรไปแล้วนะฮะวันนี้ มาดูนะฮะหลัก10บนนะฮะ ตัวเดียวนะฮะสูตรระยะสั้นนะเทียบชน2สูตรนะอันนี้สูตรที่1นะสมาชิกนะ10บนตัวเดียวสูตรที่1สูตรระยะสั้นเข้ามา4งวดนะฮะ งวดที่ถึงนี่เป็นงวดที่5ครับ แล้วก็เด่นบนตัวเดียวนะครับ เน้นไปที่หลัก10นะเพราะเข้าหลัก10มา4งวด นะครับงวดแรกนี่เข้าหลักร้อยนอกนั้นมาเข้ามาหลัก10ก็เน้นไปที่หลัก10ก็ผม คลิปนี้ผมให้เน้นไปที่หลัก10นะฮะบนทั้ง2สูตรเลย นะแล้วก็สูตรนะ2สูตรนี้นะเด่น10บนตัวเดียว2สูตรนี้นะ งวดที่จะถึงนี้สูตรนะครับชนกันตัวเดียวอีกนะสมาชิกนะชนกันตัวเดียวจะชนกันตัวไหนสมาชิกก็ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีคิด วิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันด้วย นะครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรนะครับ ผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะสมาชิกนะช่องแอดทร ชาแนล นะฮะ เป็นช่องใหม่ของแอดทอนเองนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่ผม จะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไป ครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะสมาชิกนะ กดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านนะจะได้รับการแจ้งเตือน เกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับสมาชิกนะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิก นะครับแยกแยะ วิเคราะห์ ดีๆนะครับวิเคราะห์ข้อมูลที่ผมนำมา คำนวณให้ ดีๆนะฮะก่อนที่จะนำไปใช้นะถ้าไม่ชอบนี่มองผ่านไปได้เลยนะถ้าชอบก็ นำไปพิจารณาเอาเองถูกผิดไม่ว่ากันนะสมาชิกนะเพราะมันเป็น เพียงการนะครับ คาดเดาสูตรล่วงหน้านะครับ มาเข้าสูตรกันนะสมาชิกนะงวดแรกนะสูตรหลัก10บนตัวเดียวนะเดินมา4งวดนะสมาชิกนะเดินมาเป็นสูตรระยะสั้นๆนะ งวดแรกสูตรได้เลข1ผลออก4 1 7งวดนี้นะครับเลข1ครับ มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่1นะครับสมาชิกนะถูกงวดที่1ตามสูตร นะครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่1ตามสูตร อ่ะต่อกันงวดที่2นะสูตรหลักสิบบนตัวเดียวได้เลข0นะครับผลออก405นะผลออก405อ่ะเลข0นะครับก็มาที่หลัก10บนนะถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะถูกงวดที่2ตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่3นะฮะสมาชิกนะงวดที่3สูตรได้เลข9ตัวเดียวที่หลัก10บนนะฮะผลออก594อ่ะ9มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตรนะถูกงวดที่2ตามสูตร <coughs> เหมือนที่ผมได้เกริ่นไว้นะสมาชิกนะ สูตรมันเป็นเพียงการคาดเดาล่วงหน้านะครับตามแม่สูตรที่ผมจะลงให้ นะ วิธีคิดวิธีทำเนี่ยนะฮะ มันเป็นการคาดเดาล่วงหน้า นะครับฉะนั้น สมาชิกต้องวิเคราะห์ให้มันดีๆเด้อสมาชิกเด้อ นะ ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยนะ เอางวดที่4นะฮะ10บนตัวเดียวนะงวดที่ผ่านมาได้เลข8นะผลออก5 583อ่ะ หลัก10ก็เลข8นะสมาชิกนะก็มาที่ หลัก 10บนนะตามสูตร มาที่หลัก10บนนะฮะถูกเป็นงวดที่4นะครับถูกงวดที่4นะครับ <coughs> ที่หลัก10บน อันนี้เดินมา4งวดนี่แหละฮะสมาชิกนะ10บน นะฮะสูตรที่1นะครับ งวดที่5งวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันนะสมาชิกนะ10บนนะสูตรที่1วิธีทำนะง่ายๆฮะ นำหลักพันบวกกัน3ครั้งนะแล้วก็มาบวกหลัก หน่วยล่างอีก1ครั้งนะครับได้เท่าไหร่ไปบวกได้6คงที่นะครับมาบวกกันดู1บวก1ได้2 2บวก1ได้3 3บวก2ได้5นะ5มาบวกเลข6คงที่สมาชิกนะงวดนี้ก็จะได้เลข1 10บนตัว10บนสูตรที่1ได้เลข1นะสมาชิกนะได้เลข1สมาชิกแคปสูตรไว้ นะแคปสูตรไว้นะ ชื่นชอบก็นำไปใช้สูตรก็วิธีคิดก็ให้ง่ายๆเลย นะขีดกี่ครั้งบวกกัน ตามขีดเลยนะสมาชิกนะก็ตามนี้ สูตรที่1ได้เลข1ฮะ หลัก10บนตัวเดียวจะมาหรือเปล่าสูตรที่1เดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวผมมาเทียบสูตรที่1กับสูตรที่2ให้นะหลัก10บน2สูตรนะ วันนี้ได้เลข1สมาชิก หวยสัญจร งวดประจำวันที่1/9/65รอลุ้นกันนะสมาชิกนะจะมาหรือเปล่า หลัก10บนสูตรที่1มาดูหลัก10บนสูตรที่2นะสมาชิกนะอันนี้หลัก10บนสูตรที่2เน้น10บน สูตรที่2นะ มาดูงวดแรกนะครับงวดแรก ฮะเด่นบนตัวเดียวเน้นที่หลักสิบนะฮะ งวดแรกสูตรได้เลข8พนอก807อ่ะ งวดแรกนี้ครับ มาที่หลักร้อย ฮะมาที่หลักร้อย อ่ะถูกเป็นงวดที่1ครับ เน้นไปที่หลักสิบนะเน้นไปที่หลักสิบนะสมาชิกนะเน้นไปที่หลักสิบ เดี๋ยวมีวิธีที่ทำให้อันนี้ งวดแรกสูตรนี้จะเดินมา5งวดนะฮะเด่นบนตัวเดียวนี้นะแต่เน้นไปที่หลักสิบเดินมา5งวด1 1 2 3 4 5สูตรแรกนี้เดินมาแค่4งวด1 2 3 4สูตรนี้เดินมา5งวดนะงวดที่ถึงนี้เป็นงวดที่6หรือเปล่านะฮะก็ดูให้มันจบ มีวิธีทำจะได้เลขตัวไหนอ่ะ งวดที่2ฮะสูตรได้เลข1นะฮะ เด่นบนตัวเดียวเน้นไปที่ หลักสิบนะฮะพอดอก4 1 7อ่ะในเลข1ครับก็มาที่หลัก10บนนะถูกเป็นงวดที่2ตามสูตร ครับถูกงวดที่2ตามสูตร อ่ะต่อไปงวดที่3งวด3สูตรได้เลข0ตัวเดียวนะฮะ รอก405อ่ะเลข0นะก็มาที่ ฮะ หลัก10บนนะ ถูกเป็นงวดที่2ครับถึงงวดที่2เหมือนที่ผมได้บอกนะฮะสูตรนี้นะเด่นบนตัวเดียวเน้นไปที่หลักสิบนะฮะ ชนกันกับสูตรแรกหลักสิบนะฮะ <coughs> งวดที่จะถึงนี้ ไม่ใช่เลย <laughs> จะรีบไปไหนนี่ <laughs> อ่ะ งวดที่4นะสูตรได้เลข9ตัวเดียวนะพอดอก594เลข9นะสมาชิกนะเลข9ก็มาที่หลักสิบบนเนี้ย มาที่หลักสิบบนที่ผมบอกว่าให้เน้นหลักสิบนะครับ สูตรที่2เน้นไปที่หลักสิบ <coughs> สูตรนี้เดิน ยาวกว่าสูตรแรก1งวดครับ มาชิกนะงวดที่ผ่านมานะฮะหลักสิบบนตัวเดียวแบบเน้นๆเด่นบน นะเน้นไปที่หลักสิบบนตัวเดียวแบบเน้นๆนะ ได้เลข8ตัวเดียว ฮะพอดอก583ครับพอดอก583ตัวเลขมันจะเหมือนกันกับสูตรแรกนะฮะ สมาชิกนะแต่ วิธีคิดมันไม่เหมือนกันนะสมาชิกนะ สูตรนี้จะเดินยาว นะครับจะเดินยาวกว่า1งวดนะฮะ แล้วก็มาหลักสิบ1งวด ครับ ไอ้มาหลักร้อย1งวดแล้วก็นอกนั้นก็มาหลักสิบตามที่ผมได้ ติ๊ก ไฮไลท์สีไว้นะสมาชิกนะจะได้เข้าใจง่ายๆ นะครับ อ่ะ นะครับมาดูงวดที่จะถึงนี้นะ เด่นบนตัวเดียวเน้นไปที่หลักสิบนะได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำไปพร้อมๆกันใช่ไหมอันนี้ก็คือวิธีทำง่ายอีกแล้วฮะสองสูตรนี้วิธีทำไม่ปวดสมองฮะ นะมีเลขแค่ ฮะเอาหลัก3ตัวบนกับ2ตัวล่างมาบวกกันนะฮะวิธีทำนะ นำหลัก10บน1ครั้งมาบวกหลักหน่วยบนอีก2ครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก2ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข3คงที่ ฮะสมาชิกนะเอาบวกกันดู8บวก3ลงท้ายเลข1ฮะ1บวก3ได้4ฮะ4บวก2ได้6ฮะ6บวก2ได้8ฮะ8มาบวกเลข3คงที่นะครับ ก็จะลงท้ายด้วยเลข1เอาวันนี้หลัก10สูตรที่2ที่ผมเกริ่นไว้หัวคลิปนะฮะว่า2สูตรนี้ดูให้มันจบมันชนกันที่ตัวเดียวนะฮะ2สูตรก็สูตรที่2นี้ได้เลข1เหมือนสูตรแรกเลย หลัก10บนวันนี้เน้นไปที่เลข1ก็แล้วกันนะสมาชิกนะ ตามสูตร นะฮะถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิกอันนี้สูตรที่2แคบสูตรไว้ นะมันชนกันที่เลข1เลยดิ ครับงวดนี้มันเลขอะไรนะ เลข012น่าจะมาที่10หน่วยบน ตัวหนึ่ง นะครับ แต่ผมเน้นไปที่เลข1กับเลข2นะอันนี้สูตรนี้ได้เลข1พอดี ก็สูตรแรกก็ได้เลข1พอดีนะ1กับ2ฮะ ลองจับไปไว้ที่หลัก10หน่วยบนก็แล้วกันนะ ผมเทียบให้ดูนะสมาชิกนะ สูตรที่1อันนี้สูตรที่2นะครับอ้าวยังสมาชิกยังโทษที อันนี้ยังไม่ได้เขียนนี่ <laughs> สูตรที่2ยังไม่ได้เขียนได้เลข1รีบอีก ได้เลข1งวดที่จะถึงนี้ครับ จะวันที่1/9/65มันชนกันที่เลข1ทั้ง2สูตรมาดู สูตรที่1กับสูตรที่2เทียบให้ดูนี่ฮะ ที่ผมบอกไว้มาชิกนะ นี่ฮะ ครับสูตรที่1กับสูตรที่2สูตร อันนี้1 2 3 4 4งวดเข้าที่ หลักสิบบนอันนี้1 2 3 4 4งวดนี้เข้าที่หลักสิบบน สูตรที่2นะสูตรที่2งวดแรกนี้เข้าที่หลักร้อยก็ดูตามที่ผมเทียบให้ดู มาหลักร้อย ชนหลักร้อยมาที่หลักชนหลักสิบมาที่หลักสิบ สูตรที่2ชนหลักสิบก็มาที่หลักสิบสูตรที่3ชนที่หลักสิบตัวเดียว มาที่หลักสิบสูตรที่ผ่านงวดที่ผ่านมาสูตรชนที่เลข8ทั้ง2สูตรเลยก็มาที่หลักสิบ นะครับหลักสิบบนงวดที่จะถึงนี้งวดประจำวันที่1/9/65สูตรแรกได้เลข1สูตรที่2ได้เลข1ชนกันที่หลักสิบที่เลข1บน นะจะมาหรือเปล่าเลข1บน หลักสิบนะครับก็ฝากสมาชิกพิจารณาด้วยนะตามสูตรนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้พรุ่งนี้จะเป็นสูตรไหนอีกนะฮะสมาชิกนะก็ฝากติดตามด้วย นะครับฝากติดตามด้วยนะสมาชิกนะ สำหรับคลิปนี้ก็ นะครับ บ๊ายบายฮะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ